อ่ะไม่ผัดถามต่อเลยดีกว่าคุณผู้ชมทางบ้านด้วย
ถามอีก ค่ะ
รู้จักรางวัลตุ๊กตาทองไหมคะ นี
รู้จักสิ่คะ สมัยก่อนถ้าเกิดว่าบอกว่าเดี๋ยวจะมีถ่ายทอดตุ๊กตาทองเนี่ย
ค่ะ
ทุกคนต้องอยู่บ้านแล้วดู
เนาะ มีชื่อเข้าชิงนี่แบบตื่นเต้นมากว่าดาราที่เราชื่นชอบเนี่ยวันนี้จะได้รางวัลหรือเปล่าใช่ไหมคะ
อืม ใช่ เราร่วมลุ้นเนาะค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วรางวัลตุ๊กตาทอง แต่วันนี้ค่ะข่าวดังในอดีตนะคะอ้อมจะพาคุณผู้ชมไปดูค่ะว่าการประกวดเข้าชิงรางวัลตุ๊กตาทองตัวแรกของเมืองไทย
ค่ะ
เกิดขึ้นที่ไหนและเมื่อไหร่โอ้โหน่าติดตามมากไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ
การประกวดภาพยนตร์ชิงรางวัลตุ๊กตาทองและสำเภาทองครั้งที่หนึ่งประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย จัดขึ้นเมื่อวันที่ สาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ณ เวทีลีลาสวนลุมพินี จัดโดยหอการค้ากรุงเทพ โดยมีนายสงบสวนสิริเป็นประธานกรรมการ เนื่องจากการประกวดครั้งนี้จัดขึ้นเป็นปีแรกทางผู้จัดงานจึงไม่ได้จำกัดปีของภาพยนตร์ ทำให้มีภาพยนตร์ไทยทั้งเก่าและใหม่เข้าประกวดปะปนกัน ทั้งสิ้น ห้าสิบสอง เรื่อง มีภาพยนตร์ที่ถ่ายทำในระบบ สามสิบห้า มิลลิเมตร เข้าประกวดสี่เรื่อง คือ ชั่วฟ้าดินสลาย พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด หนุมานภาพยนตร์ จอมภัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อย วิจิตรเกษมภาพยนตร์ ถ่านไฟเก่า พุทธศักราช สองพันห้าร้อย และสองพี่น้อง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง อัศวินภาพยนตร์ และภาพยนตร์ที่ถ่ายทำในระบบ สิบหก มิลลิเมตร จำนวน สี่สิบแปด เรื่อง ผลการประกวดภาพยนตร์ มีการประกาศอย่างเป็นทางการ ในงานบอลรูม ณ สวนลุมพินีสถาน เมื่อวันที่ สาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย มีการชุมนุมดาราภาพยนตร์ นักแสดงและผู้ประกอบอุตสาหกรรมภาพยนตร์ มีการลีลาชิงรางวัล แต่ปรากฏว่าผลการประกวดภาพยนตร์ไทยในครั้งนี้ กลับมีการตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ และนิตยสารก่อนวันงาน